สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาดู vlog 1วันของเด็กวิทย์คณิตกันบ้างนะคะว่า 1 วันเนี่ยทำอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เราก็ตื่นกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:50 ค่ะ ตื่นมานะคะ เราก็เจอกับน้องแมวค่ะ ที่บ้านเรามีแมว3ตัวแล้วก็หมาอีก1ตัวนะคะ พอทำงานบ้านเสร็จนะคะ เราก็จะมาเตรียมเสื้อผ้าไปอาบน้ำกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทาครีมแล้วก็แต่งหน้านิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปมัดผมกันต่อเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมตัวไปรอรถกันเลยค่ะ แล้วเราก็เดินไปรอรถกันที่หน้าบ้านป้าค่ะ เช้านี้ท้องฟ้าสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆค่ะ รอประมาณ5นาทีรถเราก็มา ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงโรงเรียนแล้วเราก็มารอเพื่อนซื้อของกินกันค่ะ คาบแรกนะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมวันตรุษจีนกันค่ะ คาบ2นะคะ จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาฟังคะแนนสอบกันอยู่นะคะ พอบอกคะแนนเสร็จนะคะ เราก็เรียนกันต่อนิดหน่อยค่ะ ก่อนไปเรียนคณิตนะคะ เราก็มาแวะซื้อของกินกันค่ะ อาจารย์ก็สอนแล้วก็ให้ทำแบบฝึกหัดค่ะ คาบสุดท้ายของครึ่งเช้านะคะ เราก็เดินไปเรียนภาษาอังกฤษกันที่ตึกนี้ค่ะ เป็นภาษาอังกฤษที่อาจารย์ต่างชาติสอนนะคะ พออาจารย์สอนเสร็จอาจารย์ก็จะให้ออกไปเล่นเกม แล้วก็มีหนังเปิดให้ดูค่ะ คาบพักกลางวันเราก็ลงมากินข้าวกันที่โรงอาหารนี้นะคะ วันนี้เราสั่งเป็นยำไข่ดาวกับพะแนงค่ะ คาบบ่าย2คาบแรกนะคะ ก็จะเป็น IS ค่ะ วันนี้เรามี present นะคะ
ตอนนี้นะคะเราได้ทำการศึกษาทั้งสองกลิ่นเลยคือกลิ่นจากธรรมชาติที่เราสกัดเองแล้วก็กลิ่นจาก ที่เราซื้อมาก็คือสารแต่งกลิ่นนะคะ
คาบสุดท้ายนะคะ เป็นชีวะค่ะ แต่วันนี้นะคะ อาจารย์ให้แก้สอบแล้วก็ดูงานค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ vlog 1วันกับเด็กวิทย์คณิต เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกกันไหมคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย